วานหลายท่านก็ช่วยวิเคราะห์กันไปแล้วนะครับสำหรับข่าวกระตุกต่อมเผือกนะคุณผู้ชมเล่าย้อนนิดเดียว
อง นิดหนึ่ง
มีพระนางคู่หนึ่งพี่บุ๋ม
อืม
แหมไปอยู่อยู่ช่องช่องหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ากำลังจะโบกมือลาย้ายสังกัดนี่มีคนวิเคราะห์จากเงาที่เราทำภาพขึ้นมา
ค่ะ เงาด้วยนะ
วิเคราะห์ไปจากเงาว่าน่าจะเป็นคนนี้แน่เลยดูลักษณะจากเงาอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะฟังคำใบ้พี่บุ๋มอีกทีหนึ่งพี่บุ๋มลองทายดู
อืม ค่ะ อ่ะ อันแรกนะเอาฝั่งพระเอกก่อนนะคุณผู้ชม
ฟังพระเอกก่อนอะ
ช่วยดิฉันวิแคะและวิเคราะห์สักนิดหนึ่ง
ฮะ
นะคะ ฝั่งพระเอกนี่บอกว่าพระเอกคนนี้ออร่า ถ้าออร่าก็น่าจะขาวแล้วเนาะ
ขาว
ความหล่อระดับซุปตาเอเชียแสดงว่าต้องไปแบบตีอ่าหรือไม่ไม่ใช่ตี
ตี
แต่อาจจะดังไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเออเออเอออย่างนี้นะ
อ่ะ
เปิดตัวเซ็นสัญเซ็นสัญญาช่องดังไปเมื่อต้นปีที่แล้ว
ก็แสดงว่ารวมมาปีนี้ก็ปีกว่าๆ
พระเอกคนนี้เซ็นสัญญา สอง ปี และผู้ใหญ่ป้อนงานให้ สอง เรื่องอ่ะแสดงว่าที่ผ่านมามี สอง เรื่องให้เห็น แถมละครเรื่องหนึ่งยังเจอปัญหาคิวนางเอกที่ไม่ลงตัวนะจ๊ะทำให้เลื่อนการถ่ายทำออกไป
อ่า
วงในให้ข้อมูลว่าพระเอกออร่าคนนี้ก็เลยเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่มาแล้วนะจ๊ะ สรุปคือไม่ต่อสัญญาจ้า
สองเรื่องที่บอกป้อนงานให้นะเอาจริงๆนะมีปัญหาเรื่องหนึ่งสุดท้ายเนี่ยผมยังไม่เห็นไม่เห็นผลงานทางทางบ้านเก่าเลยนะเออผมยังไม่เห็นผลงานเลยนะคุณผู้ชมเอาไปดูฝั่งนางเอกครับคำใบ้คุณผู้ชมเขาบอกนางเอกคนนี้เป็นลูกสาวติดแม่คุณผู้ชมหลับตานึกถึงแม่แม่คนไหนทำตัวแบบติดกับนางเอกคนนี้บ้าง
อ๋อ นั่นน่ะสิ ค่ะ
มีไม่กี่คนมีไม่กี่คนนะครับเขาบอกมีละครตั้งแต่อดีตมาปัจจุบันมากกว่าหกสิบเรื่อง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ผมใบ้เพิ่มพี่บุ๋มละครตั้งแต่อดีตอ่ะผมใช้คำว่า
ตั้งแต่เด็กดีกว่า
เด็กน้อยเลยแหละ
ตั้งแต่เด็กดีกว่า
เพราะเด็กน้อยเมื่อวานหลายคนทายถูกไปแล้วด้วย
อ่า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 
อ่าเด็กน้อยเนี่ยอืม
คว้ารางวัลงานแสดงมาแล้วก็หลายเวที
เออ
ผลงานละครเรื่องสุดท้ายออกอากาศเมื่อสองปีที่แล้ว
เคยเข้าชิงรางวัลขวัญใจมหาชน NineEntertain Award ด้วย
เข้าชิงนะ
เข้าชิง
ใช้คำว่าเข้าชิงนะ
แต่ไม่ได้อืม
พรายกระซิบบอกว่าเธอจะหมดสัญญาปลายเดือนมีนาคมนี้
ใช่นะครับสุดท้ายเมื่อเมื่อวานใบ้ไปใบ้มาปิดชาวเน็ตไม่ได้หลายท่านทายถูกนะฮะ
อืม ค่ะ
ในที่สุดเอาฝ่ายหญิงก่อนทุกคนพุ่งเป้าไปเลยเป็นขวัญอุสามณี
รักแม่รักโรงเรียน
รักแม่รักโรงเรียนเล่นละครตั้งแต่จิ๋วเลย
อืม อืม
ละครจากจากวงวงเนี่ยนะ
ถ้าหกสิบเรื่องก็น่าจะต้องเป็นรุ่นตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละนะคะเพราะไม่งั้น
จริงล่าสุด
เพราะไม่งั้นเนี่ยนะเพราะไม่งั้นเนี่ย
อืม
เราจะเดาไปถึงแม่โยเลยนะ ถ้าเกิดหกสิบเรื่อง
โอ้โห
เข้าใจใช่ไหมต้องเป็นรุ่นนู้นไปเลย
เออใช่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 
ซึ่งก็ไม่ใช่ไง
ใช่ก็ล่าสุดนะครับก็ขวัญก็ให้สัมภาษณ์กับตกมันบันเทิงเรื่องสัญญากับช่องดิจิตอลย่านวิภาวดีรังสิตคุณผู้ชมไปทานกันเองเพราะว่าดิจิตอลด้านวิภาวดีรังสิตเนี่ยมันมีวิภาวดีขาเข้ากับขาออก
อ่า อืม อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมีอยู่ช่องเดียวที่ทำละครเพราะอีกช่องหนึ่งไม่ค่อยทำละครเน้นไปทางข่าว
ตอนแรกก็ทำแล้ว แล้วก็หยุดไป
อ่า
หยุดโปรเจกต์กันไปนะคะเออ
อะไรอย่างนั้น นะ
โดยที่บทสัญญากลางเดือนหน้า
อืม
รอคุยกับผู้ใหญ่เตรียมทนายช่วยเรื่องกฎหมายไปแล้ว
ครับ
หวังว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะไม่ทำผิดธรรมาภิบาลของวงการ เรื่องค่าใช้จ่ายตนไม่เรียกร้อง
อืม
เรื่องของการเสียโอกาสปฏิเสธละครไปทั้งหมด สิบ เรื่อง
โอ้โห
ยอมรับผลกระทบทางการเงินนะ ต้องดูแลลูกน้องกว่าร้อยชีวิต
อืม
เขาเขาทำอะไรอ่ะ
คือเขาทำธุรกิจส่วนตัวพี่
ไอ้ที่ลิปติกอะไรนี่ปะ
อ่าใช่ใช่
โอ้ยเขาจ้างพนักงานเยอะจังเลยอ่ะ
ร้อยชีวิตนะร้อยชีวิต
อันนี้ทำโรงงานเองเลยเหรอ
อืมแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับการทำความสะอาดใช
อ๋อธุรกิจทำความสะอาดอ๋อแม่บง่แม่บ้านไงใช่ไหมโชคดีตัดสินใจหาเงินหลายทางไว้อยู่แล้ว
อ่า ครับ อืม
พลาดที่ตอนเข้าไปเซ็นเนี่ยไปคนเดียวเพราะไว้ใจคนที่ดีลงานไม่เหมือนดาราคนอื่นที่มีทนายเข้าไปด้วย
นี่ไง
ได้บทเรียนชีวิตในการไว้ใจผู้ใหญ่ที่เคารพหลังจากนี้คงไม่เอาชีวิตไปแขวนสัญญากับใครอีก
อ่า
หลังหมดสัญญาพร้อมค่ะบอกเลยพร้อมค่ะจะรับโอกาสจากช่องต่าง
ก็ว่าง่ายๆก็น่าจะเป็นอิสระแหละคุณผู้ชมผมตั้งข้อสังเกตสำหรับน้องขวัญนี่นะคือพูดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตอนเข้าไปเซ็นเนี่ยไปคนเดียวไว้ใจคนที่ดิวคือไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของช่องดิจิตอลแถววิภาวดีหรือเปล่าเพราะว่าผู้ใหญ่
ๆอืม อืมอืม อืม
คนเนี้ย
เฮ้ยแต่เขาก็เซ็นมานานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ผู้ใหญ่คนเนี้ยก็เคยอยู่บ้านหลังเก่าของเธอไงคือผมไม่แน่ใจแต่ผมว่าว่าไม่ได้หมายถึงคนนี้ไงนึกออกป่ะพี่เพราะอันนี้อันนี้ก็ผู้ใหญ่มากอะ
อ๋อ ก็ไม่แน่ ก็ก็ไม่แน่เพราะว่าคนนี้เนี่ยมาดูแลแผนกละครไง
แต่ว่าพี่แต่ขวัญจะขวัญน่าจะกล้าว่าว่าขนาดนี้เลยเหรอถ้าเป็นคนนี้นะพี่
เออ เออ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 
เออผมก็เดาแต่ผมเดาใจว่าหวังใจไว้ลึกๆว่าไม่น่าจะหมายถึงท่านไหนท่านหนึ่งก็แล้วกันอ่ะเราได้เสียงสัมภาษณ์คุณขวัญอุสามณีมานะฮะเอาฝั่งฝ่ายหญิงก่อนนะฮะเชิญครับ
ค่ะค่ะค่ะ
คือจริงๆสัญญามันยังไม่หมดอะค่ะ เพียงแต่ว่าทางตัวบริษัทเนี่ยเขาก็ไม่มีงบค่าใช้จ่ายที่เขาจะมาจ่ายให้เราตามในสัญญากำลังจะหาจุดสมดุลทั้งคู่ทีนี้มันก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายของทนายและว่าเขาจะจัดการกันยังไงยืนยันว่าเขาเขาไม่จ่ายเงินเราเขาไม่ชำระเรา
ก็คือสัญญาขวัญจะหมดประมาณเดือนกลางเดือนหน้าถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่รายรับของในเรื่องของวงการแสดงขายไปคือแบบว่าเยอะค่ะเพราะว่าอย่างละครติดต่อมาของขวัญได้สิบกว่าเรื่องเราก็ไม่สามารถรับได้แต่ว่าทีนี้ขวัญก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ในทุกคนที่ให้โอกาสแล้วก็ยังไม่ลืมขวัญ
อืม อืม ถ้าสมมติว่าทางช่องเขาเราเข้าไปคุยทางช่องเดือนหน้าแล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะจ่ายเงินให้เราได้อย่างเงี้ยตรงนี้ขวัญจะมีการดำเนินคดีหรือฟ้องร้องอะไรไหม
คือขวัญว่าเขาคงไม่น่าจะใจร้ายขนาดนั้นหรอกค่ะคือ
อืม
ถ้าแบบนี้มันก็คือเขาเรียกว่าผิดธรรมาภิบาลในอาชีพของแต่ละคนคือที่คนอื่นเขาตกลงกันได้เนี่ยเพราะว่าทุกคนทำตามกฎหมายไงต้องเอาทนายเข้าไปคุยแต่อย่างของขวัญเนี้ยผู้ใหญ่ที่เราเคยเคารพเขาบอกให้เราเข้าไปตัวคนเดียว
อืม อืม อืมอืม
นะพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ <laughs> อืมสุดท้ายเราก็ทำตามกฎหมายนี่แหละเออให้ทางทนายเป็นคนจัดการขวัญก็คงไม่กล้าผูกชีวิตกับกับใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็จะทำหน้าที่ใน
มันเหมือนคุยกันไว้นี่นา เออ
part ของของเราให้มันดีที่สุด
อันนี้สัมภาษณ์ Exclusive นะคุณผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึง
อืม ค่ะ อืม
คือพอสัญญามันคาอยู่กับช่องเนี่ยโดยโดยไม่ต้องมารยาทหรอกโดยนิติกรรมมันไปรับช่องอื่นไม่ได้
ใช่
พอรับช่องอื่นไม่ได้หรือไปรับงานอื่นไม่ได้เนี่ยรายได้ไม่มี
อือฮึ
หันไปหันมาขวัญจะไปหยิบจะไปยืมใครฮะ
ค่ะ
ไปยืมคุณแม่
อา
ขวัญไปยืมตังค์คุณแม่ตอนนี้ขวัญติดหนี้แม่สามล้านกว่าเพื่อมาจ่ายเงินเดือนลูกน้องในบริษัทต่างๆที่เธอทำอยู่เนี่ย
อ
แต่ติดหนี้แม่แม่ก็นะอันนะ
ืม แต่ถ้าเกิดบอกว่า ร้อย กว่าชีวิตนะ โดยที่ช่วงโควิดแล้วเธอไม่ทิ้งนะ ถือว่า อื้อฮือ
อ่านั้นมุมนั้นนะ
แบกหนักนะแบกหนักมากเลย
จริง สุดท้ายก็ไปหันไปเจอคุณแม่เนี่ยแล้วก็ไม่ลดเงินเดือนด้วยคุณผู้ชมตามข้อมูล
อุ๊ย
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่เป็นไรนะนี่ลูกก็ประนอมหนี้กันได้แหละในครอบครัว
อา ช่วย ๆกันก่อน ตอนนี้ก็ภาวะนี้ต้องเข้าใจ
อืม
เพราะว่าคำว่าสัญญาเป็นอะไรที่อันตรายมาก เพราะว่าเวลาเซ็นสัญญากับช่องใดช่องหนึ่งนะคุณผู้ชม อันนี้ถ้าเกิดเผื่อมีลูกหลานหรือคุณผู้ชมเองเนี่ยจะเข้าวงการบันเทิงในอนาคต ดูสัญญาดี ๆ เลยว่า สมมุติว่าถ้าเกิดเราไปรับช่องอื่น หรือว่ายังไม่หมดสัญญาแล้วไปผิด ผิดสัญญาหรืออะไร ค่าชดเชยอะ
อืม
ค่าชดเชยอะ บางทีเป็นสิบ ๆ เป็น สิบ ล้านเลยนะ
จริง
อาเขาถืออย่างงั้นเลยนะคุณผู้ชมต้องระวัง
จริง ต้องดูให้ละเอียดคุณผู้ชมผมบอกอย่างนี้นะคืออันนี้ประสบการณ์น้องขวัญบอกไม่ได้เอาทนงทนายไปคุยด้วยกำลังจะบอกนะถ้าไม่เป๊ะอย่าเสี่ยง
อืม
คุณแม่ที่เป๊ะอยู่ท่านหนึ่งผมขอพาดพิงคือคุณแม่น้องแพนเค้ก
ใช่
อันนั้นเนี่ยโคตระเป๊ะมากสามารถเซ็นกับช่องช่องหนึ่งแล้วเปิดช่องยังไงก็ไม่รู้ไปรับงานอื่นๆได้อะ
อืม
ถูกปะแม้ช่องนั้นจะงานไม่ได้เยอะนะ
เขาไม่ เขาขอ
นี่ไง
ขอว่าเฉพาะอะไร แล้วระบุแบบ อื้อฮือบัญชีหางว่าวแบบละเอียด
ละเอียด
ตึ๊ก ๆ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  แต่มันดีกับการรับงานและเคลียร์กันชัดเจน และเคลียร์กันชัดเลยว่า ถ้ารับงานของช่องของคุณนะ ที่ฉันเซ็นกับช่องนี้นะ ละครต้องมีเท่าไร งานต้องมีเท่าไร เริ่มแรกก้อนแรกต้องมีเท่าไร และสัญญาพรีเซนเตอร์ต้องยังไงกี่ตัว
อืม
เขาอย่างงี้เลย
แต่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวศิลปินด้วยนะ
อืม
ว่าเออความอะไรต่างๆนี่มันสามารถไปต่อรองได้แค่ไหนหรืออยู่ที่การเจรจา
นี่ผมกำลังงงของ ของใน ใน ในไลฟ์ของเราเนี่ย
ฮะ
คุณผู้ชมแบบเก่งมากเลยนะ เป็นพิธีกรควบคู่กับเราไปเลย
อืม
แล้วแถมยังหาข้อมูลให้ด้วย
อ่า
บอกว่าฝ่ายชายน่าจะเป็นพุฒ ดีเจพุฒเหรอ ใช่ไหม? เราก็ไม่รู้ไง แล้วดิฉันก็อ่านตามคอมเมนต์นะคุณ
คือขวัญออกมาชัดเนี่ยนะพี่บุ๋มมันตัวเลือกมันน้อยแล้วเพราะโจทย์เขาบอกว่า
อืม ค่ะ อา แม้ตัวเลือก โอ้โฮ ขอโทษเถอะ อ่านมาตั้งแต่คำว่านางเอกคนเนี้ยลูกสาวติดแม่ เหลือไม่เกิน สี่ คน
เออ
<laughs>
อ่ะสมมุติถ้าจะนึกนะติดแม่แล้วก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กเนี่ยหยาด
อา หยาดขวัญ
ขวัญพิงกี้
แค่เนี้ย
เออก็เหลือแค่นี้แหละ
ก็มีแค่นี้ไงไม่ถึงสี่คน
ไม่แต่สำหรับผู้ชายเนี่ยพอขวัญเปิดมาเนี่ยเดาผู้ชายว่าเป็นดีเจพุทธเนี่ยเดาได้ไม่ยากเพราะว่าโจทย์มันชัดเขาบอกว่าเซ็นสัญญาช่องเดียวกัน
อืม เพราะอะไร? อ๋อ
พอช่องเดียวกันเนี่ยคือดีเจพุทธเนี่ยเขาก็ไปเซ็นช่องเดียวกับขวัญ
อา
แล้วพอคำนวณปีเนี่ยปีสองปี
สอง ปี
มันก็เหลือไม่
เหลือไม่กี่คนแหละ
ก็เหลือพุทธอะ
อืม
ก็เหลือพุทธแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอาจจะมีคนที่เราไม่
อืม อ่ะอย่าไปรู้ว่าใช่หรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้อาจจะมีคนอื่นอีกก็ได้
เป็นเรื่องที่ทีมงานเราจะต้องตามสัมภาษณ์กันต่อไป ว่าจะยังไงต่อไปหลังจากนี้นะคะนี่คือข้อคิดเวลาดูดูข่าวบันเทิงนะคุณผู้ชมเรามักจะบอกเสมอว่า
อืม ครับ
ดูแล้วเอาเป็นแบบประสบการณ์ เป็นข้อคิดเป็นแง่คิดนะเผื่ออนาคตลูกหลานคุณจะแบบต้องไปเซ็นสัญญาเพลง
ดูเอ อ
เพลงด้วยนะ เห็นไหมวันก่อนที่เราคุยกันเรื่องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะจำได้ไหม
ที่วันนั้นเราก็วิเคราะห์อะค่ะชมพู่พี่บุ๋มผมที่บอกว่าผูกเอาไว้สมมุติถ้าจะไม่ต่อสัญญาหรือหมดสัญญาหรืออะไรเนี่ยไม่แน่ใจแต่ต้องพักงานสี่ปีซึ่งเราวิเคราะห์ไปแล้วบอกว่าอันนี้มันเยอะไป
อ่า เราเราคุยกันตรงๆ เราเปิดใจนะ เราแม้กระทั่งส่งข้อความเนี่ยไปถึงเจนนี่เลยนะ บอกว่ามันนานไปลูก
อืม
โหดโหดไปสำหรับสำหรับใครบางคนที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่สองปีพอแล้ว
ประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้นอ่ะพอแล้วแฟร์ๆกันไป
ถ้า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 จะนานนะสองปีแต่ถ้าส่วนใหญ่เท่าที่เห็นก็ปีเดียวสองปีถือว่านานแล้วอ่ะ
เออ นางนางสาวไทยสามปี
อ่านี่หนังยุคพี่บุ๋ม
ท่านยุคไม่ยุคหลัง
อ๋อยุคหลังสามเลย
ยุคน้องๆสามปี
ยุคพี่อ่ะ
ยุคบุ๋มไม่มีปีต่อปีคือได้คนใหม่คือจบ
อ๋อเออจนกว่าจะมอบมง
อืม จนกว่าจะมอบมง หรือถ้าเกิดปีต่อไปไม่มีประกวดก็ยังต้องทำหน้าที่ต่อไปแค่นั้นเอง
นี่ ใช่คือต้องเล่าให้ฟังเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือว่าน้องๆเองเนี่ยบางทีก็สนใจอาชีพนี้เนี่ยนะก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีคุณผู้ชม
อืม
ไปดู